ขอต้อนรับเข้าสู่สมรภูมิโหดมันฮาพวกเจ้าอะ ใจถึงกันมากที่รับคำท้าจากทางโออิชิแล้วมาลองลุยกันหน่อยไหมว่าไอ้ปราสาททาเคชิเนี่ยมันจะโหดมันจะมันแล้วมันจะหายเขาลือหรือเปล่า ถ้าพร้อมกันแล้วลุยเลย
อ้าวไม่มีใครตามมาเลยอะค่ะ
มีแอลกอฮอล์มีถังออกซิเจนไหม
แม่ง
เฮ้ยลงมา ต้องไปต่อดิเราอย่าละทิ้งความพยายามเข้ามาหรือยัง
นี่คือด่านประตูค่ายกล ยัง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  ยังยังยัง
ผมพร้อมแล้ว เฮ้ย
นี่มันเกณฑ์ทหารปะเนี่ย
ด้วยด้วย เหรอ
เอ้าสู้เข้าไป อย่าได้ถอย ข้างบนปราสาททาเคชิเนี่ยลูกสมุนของโชกุนรอรอล่ำล่ำทั้งนั้น พร้อมแล้วลุย ถามจริงเหรอมาถึงด่านนี้กลัวบ้างไหม
กลัวครับไปกลับกันต้องสู้ใช่ไหม
ใช่สู้เขาหัวโอ้โห
โอ้โห
มึงแล้ว
มึงนี่อ่อนแอชิบหาย
สีม่วง
ตบเลยตบเลยเคลี้ยงเคลี้ยง
สีแดง
เฮ้ยอย่าดีนะสิ่งที่รู้สึกได้นะคะ เหงื่อน้องเขาเข้มเข้มอ่ะ เหงื่อตรงพับนมด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ขอต้อนรับเข้าสู่ด่านเห็ดหมุนมรณะครับแทนถ้าเกิดพร้อมแล้ว ลุยครับแทน แทนครับหนังหัวกูจะไหม้อยู่แล้วครับเนี่ย ไปใกล้แล้ว ใกล้แล้วแทน ไป สวยงามมาก พร้อมไหม
ก็ได้พร้อมก็ได้
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาไปอะไรหมดเนี่ยมึงกินหมดไง
ผมว่าเนี่ยดูลักษณะแล้วมันเหมือนสะพานลิง
เหยินมึงโดนแน่ มันคงถึงเวลาแล้ว ที่ผมต้องออกโรงเอง จับตาดูให้ดีๆนี่จะเป็นนวัตกรรมใหม่ของผม พร้อมแล้ว ไป มึงก็หยุดแป๊บนึงกูจะยืนได้ไหมเนี่ย ชีวิตคนเรามันต้องเดินทาง ยาวไป
ขอต้อนรับเข้าสู่ปราสาททาเคชิ พวกท่านได้ทำให้ทุกทุกคนบนโลกออนไลน์ได้เห็นแล้วว่า ท่านไม่ได้เป็นเพียงแค่นักร้องเพลงป๊อปกะโหลกกะลา ไม่ได้เป็นคนกักกักเด่นเด่นในโลกไซเบอร์อย่างเขาคิด ไม่ได้เป็นตุ๊ดที่แต่งตัวแรง ไม่ได้เป็นกระเทยที่พาได้แค่ท่องเที่ยว คุณต้องสู้ให้ถึงที่สุด
ค่ะพวกเราจะสู้ให้เต็มที่เลยค่ะและจะพาเที่ยวและถ่ายรูปกันให้ดีที่สุดเลยค่ะ
โอ้ ย ผิดคอนเซปต์แล้ว นั่นเทยเที่ยวไทย เราผู้กล้าออนไลน์ทุกท่าน ท่านพร้อมกันหรือยังไง จงจัดการกับทหารทั้งหมดของทาเคชิ ถ้าพร้อมแล้ว ลุย
เดี๋ยวเงินล้านล่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเงินลงเงินล้านนี่ที่เทปพิเศษ ไม่ได้ยินเขาพูดหรือว่าถ้าอยากได้เงินล้านเนี่ยก็ไปซื้อโออิชิแล้วก็ส่งรหัสใต้ฝาเข้ามาเหมือนคุณผู้ชมทางบ้าน
เฮ้ยพี่
รอบนี้ไม่มี
หลอกอะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับกูไม่รู้แล้วแหละตามสคริปต์ สักครั้งในชีวิตต้องมาครับตะลุยเกมโชว์ระดับโลกส่งรหัสใต้ฝามาที่นี่เลย ดับเบิลยู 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 ดอท โออิชิดริงค์ ดอท คอม ฟรีอย่าช้าเงินล้านรอคุณอยู่